ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็เอาพระ ลีลาหรือพระพูนจีบ ไม่แน่ใจนะครับ ของคุณปู่ที่ท่านสะสมไว้เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผมเรามาดูกันครับ ก็คือองค์นี้ครับ กล้องไม่โฟกัสให้นะครับ แกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ได้นะครับ ลองดูนะครับ โอ้ยทำให้ ลายตาตาลายนะครับ ไม่โฟกัสพระเลยนะครับผม แต่นิ้วมือผมนี่ได้เลยนะครับ แต่พระไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ก็เป็นนั้นว่าไม่ได้นะครับแต่นิ้วผมนี่ชัดอยู่ครับแต่พระไม่ชัดนะครับ ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ไม่ได้นะครับเอาแค่ได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับน่าจะเป็นเนื้อ ว่านนะครับผมคิดว่านะครับ แต่ถ้าผู้รู้ก็โปรดชี้แนะก็ ขอบคุณมากมากนะครับ โฟกัสไม่ได้นะครับกล้อง โอ้ไม่ได้นะครับ นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไม่ชัดเลยนะครับผม โอ้ไม่ได้นะครับ สงสัยท่านไม่อยากให้ถ่ายหรือยังไงไม่ทราบนะครับ อ่าพอได้ขึ้นมานิดนึงนะครับ กลับก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ก็กล้องโฟกัสไม่ได้นะครับ ดูไม่จืดเลยนะครับแบบนี้ครับ นี่กองครับดู มีหน้าท่านไม่รู้ไปไหนนะครับ น่าจะสึก แตกไปตั้งแต่สมัยนนแล้วครับ แต่ก็แข็งนะครับ แข็งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเนื้อดินนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ติดอะไรนะครับ น่าจะ อะไรหยดใส่สักอย่างนี่แหละครับ น่าจะอะไรติดสักอย่างครับไม่ออกนะครับ สึกมากๆเลยครับองค์นี้ครับ สำหรับองค์นี้ก็นี่ครับ กล่องผมไม่ได้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อันนี้บินแตกนะครับ บินหักไปนะครับ ผมมองกล้อง ที่ส่องพระนะครับส่องดูเนื้อมวลสารนี้สวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับน้ำเนื้อมวลสารนะครับ หาที่บินนี่ไม่มีนะครับไม่เจอนะครับหาที่บิน ผมก็เลยเอ๊ะ หายไปไหนไม่รู้นะครับ แต่พระองค์พระก็บินไปนะครับ แตกไป ก็เลยไม่ครบนะครับ แล้วก็มาดูนี่ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรนะครับหรือจะเป็นนางพญาก็ไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยก็ เป็นการดีมากๆเลยนะครับผม ครับเนื้อสวยงามๆมากๆนะครับ ผมส่องดูมี เม็ดแดงๆด้วยนะครับ เหมือนดอกมะขามอะไรประมาณนะครับ ที่ว่านดอกมะขามอะไรประมาณ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ ก็สวยงดงามอยู่ครับ เดี๋ยวไปขึ้นเลี่ยมกรอบทองนะครับเอาให้ แฟนได้ใช้กันนะครับหรือลูกๆก็ได้ครับให้กับ สร้อยทองนะครับ ก็สวยงดงามจริงๆครับเล็กๆนะครับ ครับก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับวันพระวันนี้นะครับ แต่นี่ก็ไม่ทราบว่าพระ นาคปกนะครับคิดว่าเป็นพระนาคปก แต่ก็คมชัดดีนะครับ ผมเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ ครับคมชัดดีนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับสำหรับองค์นี้ครับ วันนี้ก็ให้ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามไปคลิปหน้านะครับจะถ่าย ทางด้านหน้าและด้านหลังให้ดูชมกันนะครับ ว่าเป็นพระมาจากไหนนะครับ เป็นของหลวงปู่ทิมหรือเปล่านะครับก็เลย หรือเป็นของหลวงปู่อะไร ให้เดากันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูนะครับ ถึงจะมาถ่ายทำให้ดูใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ อยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยก็ดีครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ